กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ธนชาติประกันภัยสองบวกจัดเต็มทนหายไฟไหม้ให้เพิ่มชดเชยฉุกเฉินเดินทาง
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนในรายการ
เรื่องเด่นเล่นใหญ่ โอ้โห
เล่นใหญ่จริง ๆ ค่ะวันใช่ค่ะวันนี้นะคะ
เล่นใหญ่
วันจันทร์นะคะวันครูที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะพบกับนัทอนิพร
ครับ และผมออฟชัยนนท์นะครับแหมวันนี้เราก็เลยรวบเลยแล้วกันนะ
ค่ะ ใช่
รวบทั้งวันเด็กแล้วก็วันครูมาอยู่วันเดียวกันไปเลย
ใช่ค่ะ
นี่ย้อนวัยกันซะหน่อย
ใช่ค่ะโพท่าน่ารักน่ารักไงเลี้ยวเอ๊ะ
ไม่ค่อยคุ้นชินเลยเนี่ยต้องมาใส่ชุดนักเรียนแบบนี้อ้าวแต่ว่าวันนี้นะครับข่าวสารอัดแน่นเหมือนเคยนะฮะขออนุญาตไปประจำการก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะพี่ออฟ
จะได้เล่าเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะฮะก็มีควันหลงนะฮะวันค่รูวันเด็กเนี่ยมาฝากกันด้วย
ใช ค่ะพี่ออฟ
รวมไปถึงคดีสำคัญที่หลายคนให้ความสนใจแล้วต้องติดตามกัน
ค่ะ
ชวนคุณผู้ชมนะฮะมาพูดคุยผ่านทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ทาง Facebook YouTube
อืม
ของช่องวันสามสิบเอ็ดนะแน่นะ
ใช่ค่ะ
เรื่องแรกครับคุณผู้ชมครับดาโรยังหรือว่าแดริลยังหรือแล้วแต่เลยว่าตกลงจะเรียกว่าอะไรนะฮะแฟนหนุ่มของคุณซาร่าคาซิงกินี่นะครับล่าสุดคุณผู้ชมครับหมายล่ามาเร็วข่าวด่วนมาแรงนะครับตามจับเรียบร้อยแล้วนะครับรวบตัวได้ที่ตม.จังหวัดภูเก็ตครับ
อืม
ก่อนพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาครับเดี๋ยวเรามาตามกันนะฮะกรณีหมาเพื่อนบ้านหลุด
อืม เอาอีกแล้ว
แล้วก็มาวิ่งไล่กัดเด็กนะฮะโอ้นี่วันเด็กด้วยนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามพร้อมกันครับ
พร้อมสู้ไหม
ผมยิ่งยาว ยิ่งดูบาง ไม่มั่นใจเลย
ผมยาวก็เอาอยู่
ซันซิลใหม่ผสานไบโอตินในสูตร Active Infusion ช่วยบำรุงให้ผมที่ยาวและดูหนา มีสุขภาพดีขึ้น ห้า เท่า วัดผมที่ยาวสวยทุกมิติเอาอยู่ทุกนัด
วันเนี้ยได้แต่ของสุดคุ้ม
แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโมพลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผงสามช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโมพลัสแพ็คใหม่
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free
ตรุษจีนเนี้ยพ่อโชว์ฝีมือเอง
โห พ่อทำเองเหรอ
มีคนอร์ซะอย่าง
หอมกลิ่นหมูและเครื่องเทศ จะเมนูไหนก็กินดี มั่งมีทุกเมนู อืม อร่อย ใครทำก็กินดีมั่งมี เมนูซุปมงคลกับคนอร์ ความร้อนทำร้ายให้ผมช็อตเสีย ต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่ เซรั่มอนุภาคเล็ก ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุด ให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวา สูตรใหม่ไม่มันแล้วนะ ต้องลองโดฟ คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า ซันไลสูตรใหม่
ตรุษจีนนี้ลดสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว Car for Cash พร้อมใช้รับเงินสองก้อน เบิกได้ผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
ดูละครซีรีส์ซิทคอม และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี
ติดตามเรื่องเด่นเล่นใหญ่กับเด็กชายออฟแล้วก็เด็กชายแนทกันต่อนะฮะ
เด็กหญิงแนทดี้
อ๋อขอโทษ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 ขอ้โทษขอโทษ
โอ เอาใหม่กับเด็กหญิงแนท
ขอโทษขอโทษ เด็กหญิงแนทเด็กหญิงแนทโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวงอนไม่เล่าข่าวต่อนะอ้าวไหนๆพูดถึงวันนี้นะฮะเราแต่งตัวมาเป็นเด็กนักเรียนขนาดนี้
เออ ค่ะพี่ออฟ
แล้ววันนี้ สิบหก มกราคมก็วันครูนะฮะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณครูเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันแต่ด้านเป็นมุมลบซะอย่างนั้นนะครับวงการครูนี่ฉาวเลยนะครับโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปคุณผู้ชมครับครูสอนศิลปะทำอนาจารลูกศิษย์ตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวนะฮะเป็นสิบคนนะครับตอนนี้
โอ้โห